เอาเดินทางเพราะว่าทอนนั้นและลูกก็กุกเกี่ยวกุมเกี่ยวการแกนมีการกีบแกบหอมกุมกินไก่กุดกาวถั่วปะที่ถืดขันขันเสียงเขาเกี่ยวปะเทียนแดนดุงดานเอามีนะเสียงเขาผู้ประคันเสียดพ้นดกมียามเขียนไข่งูคงเต้าหัง เต้าหังจิตจับจะไปเฮียนคูจอนจอแสงแก้วเจ้าแขกเขียวเขาตู่ถึงละดูแม่นยามแหลกห้วยหังหอมหัวหน้าหัวหน้าเฮียงเก็บซับพยอมายานากินหอมมาเดินฟุ้งดอกไม้พุงความนอละสนะตนะคุณนอมาเสนลนลงเต็มต้นมีบานตามต้นปนกันทันทีทิ้งองมังเห่าฟันลองปีโพปกทนรอพระไม่ห่างทิ้งสังเสียงนั่นแล้วหักพงผาดโมลมเสยตา
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกษตรรอยยิ้มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูวัวนะครับ ชมวัวของพี่เปานะครับผม นี่ก็ปล่อย ทุ่งหญ้าเลยครับ ปล่อยลุยสวนกล้วย ไล่เข้าคอกตอนไหนครับ
ตอน 5:30ครับ
5:30
ครับ วันนี้ฝนตกไม่ได้เกี่ยวหญ้า
ใช่ครับฝน ตกทุกวันเลยครับ
สบายเจ้าของไปหน่อย
<laughs>
เจ้าของขี้เกียจ <laughs>
นี่ก็เหมาะเจ้าของหน่อยเนาะ
เหมาะ บรรยากาศให้
นี่ครับ วิวก็ สวยๆเลยนะดูวัวด้วยดูวิวด้วยครับ นี่ครับ คุมฝูงนะครับตัวนี้เป็นบราห์มันเลือดสูงนะครับ บราห์มันลูกผสมเนาะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องวัวเท่าไหร่ครับ นี่ ท่านผู้ชมได้ดูวัวดูบรรยากาศยามเย็นครับผม เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะ ไล่เข้าคอกครับ อีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่เปาก็จะไล่วัวเข้าคอกแล้ว น้ำก็จะเยอะๆก็จะแฉะๆหน่อยนะครับ ฝนมันตก เพิ่งหยุดเมื่อกี้ครับ มาแล้วครับ
เรียกฝั่งนู้นฝั่งนี้มา
เรียกฝั่งนู้น เรียกอีกฝั่งหนึ่ง
เรียกลูกพวกแม่มา ยังถึงเวลา
นี่ครับมีแต่วัวสวยๆเลยนะครับ อ้วนๆเลยครับ นี่ตัวนี้แดงนี่ก็ ใหญ่ๆเลย ลูกกระทบยังครับ
ทบบาซิล
กระทบบาซิน นี่ ไหนลูกมันพี่เปา
ฝั่งนู้น
อ๋อลูกอยู่ฝั่งนู้น อ๋อ นี่ครับ สวยๆเลยครับผม เกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงวัวนะครับอยู่ในละแวกเขต บุรีรัมย์ หรือห้วยราชนะครับ อยากแวะเข้ามาเยี่ยมชมก็ได้นะครับเชิญนะครับ เจ้าของฟาร์มใจดีครับผม นี่ครับ เจ้าของคอกวัว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ไล่เข้าคอกนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไล่เข้าคอกแล้ว ครับผม เกษตรรอยยิ้มก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเกษตรรอยยิ้มด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
เพราะมาทอนนั้นและลูกก็กุกเกี่ยวกุ้งเกี่ยวการแกนมีการจีบแกบหอมกลุ่มกินไก่กุดกาวตัวปะที่ตื่นกันขันเสียงเขาเกี่ยวปะเทียนแดนดุงดาลามีเสียงเขากุปคันเสียพ้นดุกมียามเขียนไกวโหกุมเต้าหังเต้าหังจิบจับจะไปเฮียนกูจอดจอแสงแก้วเจ้าแจกเขียวเขาตูถึงละตูแม่นยามแหลกห้วยหังหอมหัวหน้าหัวหน้าเฮียงจิบซับยอมายากินหอมมาเดินพุงดอกไม้พุงวันดอดสนตนคุณลมาเสนดนลงเต็มทนมีบานตั้มทนคนหลันทันทีทิ้งองมั่งเอาปัดออกปีโพโบกตนลอพระไม่ห่างเสียงสั่งเสียงนั่นแล้วพักพงผาดโมลมเสยตาพนัง
รอ รอยตัวใหญ่ด้วย